แต่ผลจะผลใหญ่จะลงแล้วเนี่ย
คุณวัดมามาส่งมาส่องดูในนี้เลยว่าดินเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เนี่ยดินเป็นอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะดิน
โอ้นี่ใช้ได้เลยนะ
ลักษณะดิน
อืม
มันแบบต้นมันตั้งดีนะแบบใบมัน
อ่าต้นตั้งใบตั้ง
ผมไม่เคยเห็น
เขียวอะ
ไอ้พวกเนี้ย
อากาศ
มันจะดี
คือชอบใจที่มันอ้ามันร้อน
ที่ที่มันร้อนจัด
อืม
ร้อนขนาดนี้แต่ไม่กระทบอะไรกับเขาเลย
จัดไง
อืม
อืม
นี่คือ แล้วต้นลักษณะงามอย่างเงี้ยมันนึกถึงสมัยเมื่อเราเด็กๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่
พอดินมันดี
ดินอืม
แล้ว แล้วแล้ว แล้วดูตามนี้ก็แล้วกันเนี่ยดินแบบเนี้ย ปลูกพืชไม่ดี
ขี้ตรงนี้ขี้ทลายนะขี้งาน
ปลูกปลูกไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
ไอ้ขี้ไร่
สองสองไร่ของเขาของของเจ้าของก็
เลย
พอดีที่ผมดันนี่คือจัดงานแต่งลูกสาวไง
อ๋อ
ดันวางโต๊ะจีน
ต้นข้าวโพดอะมันอวบ
อ๋อ
แล้วต้นข้าวโพดเนี่ยขึ้นมาแรกๆไอ้นี่ไก่มันจิกเนี่ยมันโตไม่ได้เนี่ยไก่จิกขาดหมดเลยเนี่ย
ดี
ตอนแรกขึ้นมาใบฝอย เลย แล้วดูเอาก็แล้วกันนี่นี่เราเป็นแปลงทดลอง ทำเล่นๆดู
อืม
อ่า
แล้วเม็ดก็ไม่ได้เม็ดคุณภาพเม็ดไอ้ถุงเนี่ยเนี่ยถุงอยู่นะไอ้นี่เขาไอ้นี่อ่าเป็นถั่วฝักยาว แต่ผมได้วิธีใหม่ก็คือว่า เราขุดดินอย่างนี้นะ
ไม่ขึ้น
เมื่อขุดดินนี้ปุ๊บ เราก็เอาน้ำเนี่ยผสม สาม ดี ไคโตซานแล้วก็ สาม ดี นาโน โดยวิธีการเอา
ไอ้อยู่ขวด
ดินไอ เอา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 
ขวดก่อน
เอา สาม ดี เนี่ยผสมในน้ำก่อนตามสูตร
มากัดปะ มากัด
แล้วเสร็จแล้วก็เอา สามโนเนี่ยแกะไปอันนึงคนให้เข้ากันแล้วเสร็จแล้วก็ราดใส่ดินไว้
ครับ ว่า
เพื่อการเป็นการเตรียมดินถ้าพูดถึงเราทำนี่คือคือผมคิดผมเองนะ
ฮะ
แล้วปรากฏว่า วันที่แดดจัดเนี่ย เราไม่กล้าปลูกตอนเช้าเพราะว่าแดดจัดนี่จะทำให้ต้นเนี่ยตายแล้วก็ใบร่วง
ครับ
แต่ผมมาปลูกตอนเย็นแล้วตื่นเช้ามามันก็ปกติ แต่พอมาอีกวันมันไม่มีใบเสียเลยสักใบหนึ่งเนี่ย นี่คือสภาพของปุ๋ยของเราเนี่ยที่ทำให้ทั้งรากทั้งต้นเนี่ยมันมันผิดปกติ
อืม อืม
เพราะว่าอากาศร้อนถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ไม่เกินประมาณเจ็ดวันมันถึงจะฟื้น
ครับ
ปกตินะครับ
ฮะ
เพราะว่าเรา เราปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยมาตั้งแต่หนุ่มๆและในในปัจจุบันเนี้ยผมก็มาทดลองหมดเลยเพราะว่าเราจะไปค้าขายไปพูดไปคุยไปแนะนำเขาเนี่ย
ฮะ
มันจะต้องทำเป็นแล้วก็ได้ด้วย
ครับ
เนี่ย ปลูกไม่กี่วันเนี่ยมันฟื้นหมดเลยทั้งที่อากาศร้อนขนาดนี้
อืม อืม
แล้วนี่นี่คุณวิรัตดูดินี่เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยนี่นี่เห็นกับตาเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าดินปุ๋ยเลยมันเกิดผลิตภัณฑ์ของเราโดยตรงเนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณวิรัตก็เหยียบร่องผักผมแล้ว
อ๋อ <laughs> ฮะ
ปลูกเมื่อวานนี้ <laughs> ปลูกเมื่อวานนี้เป็นถั่วฝักยาวนี่นี่เม็ดถั่วยังหล่นอยู่เลยเนี่ยเมื่อคืนมันมันมืด
อ๋อ
เม็ดถั่วยังหล่นอยู่ก็ปลูกแล้วเราก็จะดูว่า
ขว ขวดด้วยสิขวดด้วยเพราะ อืม ไม่เอาขวดมาด้วย
ขวดอ่ะ
ขวดขวดอยู่ในห้องน้ำ
เอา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 มานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
ขวดอยู่ในห้องน้ำเรามีหมด
เออขวด ขวด
อืม
เนี่ยที่ขุดดินเนี่ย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 ดูได้เลย ลักษณะดินที่ปลูกพืชไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เจอน้ำมันดินออกจากดินดินทรายดินกังเงี้ย
มันเป็นดินไอ้นั่นอยู่ อ่าดินทราย
เนี่ย
โอ้โห
ดูได้เลยดินอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถั่วเนี้ย
ดินเป็นดินทราย